ตั้งกระทะครับ จุดแก๊สครับผม รอให้น้ำมันร้อนครับ น้ำมันร้อนแล้วครับ กระเทียมดิบดีแห้งครับ ดำให้พอหยาบๆ ครับ ใส่ลงไปครับ แล้วก็ผัดให้มันพอหอมๆ นะครับ บังเป็นคนชอบกินรสจัดๆ นะครับ ก็เลยใส่พริกแห้งเยอะไปหน่อยครับ เมนูวันนี้นะครับ ก็คือผัดหอยลายกับน้ำพริกเผานะครับ นี่บังผัดไอ้นี่ก่อน บังผัดน้ำพริก ผัดดิบดีแห้งก่อน ดิบดีแห้งกับหอม หอมกับกระเทียมไม่รู้ บางก็เรียกว่าเทียมขาว ผัดให้มันหอมก่อนนะครับ พอว่าหอมกระเทียมมันเริ่มสุกแล้วนะครับ พริกแห้งนะครับ กับกระเทียมนะครับ เริ่มสุกนะครับ ใส่หอยลายครับ นี่หอยลายสดๆ เลย บังซื้อมาโลนึง ใส่รวมลงไปครับ บังล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผัดกันนี้ครับ ผัดให้มันพอเข้าเครื่องนิดนะครับ ปิดฝาไว้เลยนะครับ หอยมันเริ่มอ้าฝาเลยนะครับ ก็เลยใส่เครื่องปรุงกันครับ นี่ บังชอบเครื่องเข้มข้นนะครับ ผมเป็นคนชอบกินรสจัดครับ เติมน้ำสักนิดนะครับ เดี๋ยวน้ำมันจะแห้ง เอาน้ำล้างครกนี้นะครับ ก็ใส่เกลือครับ ไม่ต้องใส่มากนะครับ เพราะว่าหอยมันเป็นหอยทะเล มันเค็มอยู่แล้วนะครับ ก็เติมผงชูรสไปสักนิดนะครับ เพื่อมันนัวๆ ก็น้ำตาลนะครับ สักนิด แล้วก็ผงปรุงรสสักนิดนะครับ แล้วก็ซอสน้ำมันหอยครับ อันนี้ชอบกับใส่มากสักนิด แล้วก็น้ำปลาครับ บอกแล้วว่าไม่ เกลือมันต้องใส่เยอะ เพราะมันจะเค็ม ผัดสักทีเลยครับ คลุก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 ให้มันเข้ากันนะครับ นี่มันเริ่มอ้าเลย เห็นไหมครับ มันเริ่มอ้าเลย นี่พอเริ่มอ้าปากเลย ทีนี้ก็เผาครับ ขาดไม่ได้ครับ น้ำพริกเผา สุดท้ายต้องใส่น้ำพริกเผาครับ พอผัดครับ ผัดให้มันเข้าเครื่องนิดเดียวนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวเรามาใส่ใบโหระพากันนะครับ พอผัดสุกเรียบร้อยแล้วครับ สุดท้ายก็คือใบโหระพาครับ นี่บังซื้อมา 20 บาทใส่หมดเลย ขี้คร้านเลยว่าที่เก็บไว้ในตู้เย็นเลยนะ พอเก็บไปมันก็เสีย ก็เลยใส่ไปหมดเลยครับ พอเป็นคนชอบ ปกติก็เป็นคนชอบผักอยู่แล้ว ก็ชอบเครื่องปรุงเน้นๆ ครับ ชอบเครื่องปรุงรสจัดๆ หมายถึงเครื่องปรุงมันจะกินหรอยนะครับ อันนี้ผัดพอเหี่ยวนะครับ พอเหี่ยวก็เดี๋ยวเราปิดแก๊สได้เลย ถ้าว่าไอ้ ผัดนานๆ เดี๋ยวมันจะเหม็นเขียว นี่ผัดพอเหี่ยว นี่ได้เลยครับนี่ พอเป็นแบบนี้ก็โอเคเลยนะครับ ปิดแก๊สได้เลยครับผม เรียบร้อยครับผม โอเค คดข้าวครับ หอยลายผัดน้ำพริกเผาครับ ฝีมือบังนุสพากินพาเที่ยวครับ เป็นคนชอบกินรสจัด อ่ะ คดข้าวกินข้าวได้บังไป